ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็ เครื่องพ่นยา โค้งโค้งถังพ่นยา ช่างเค สั่งซื้อกับจิโดนพอครับเฮ็ดเองเลย อ่า
มันอยากเที่ยงจะน้อยอย่าไปบิดไปบิด
อ่าสวยสวยพอใส่อยู่อ่ะ ก็ไปซื้อเพิ่นกะ บางหมองก็สองหมื่นกว่าสองหมื่นเอ็ดสองหมื่นสอง มาทุกอย่าง อันนี้มาทุกอย่างแล้วก็สิเป็นหมื่นกว่า เครื่องเครื่องฉีดเครื่อง สายเอียงก็ ประมาณหมื่นกว่านี่แหละครับทั้งเล็กทั้ง พอใส่ครับ ยังบ่ทันประณีตปานใดเพราะว่าฝีมือมันอะไรบ่ครบ เครื่องมือบ่ทันครบปานใด
มันลงตุ่มไปเลยครับคุณพี่ มันลงตุ่มไปเลยพี่
ถังสีมาเฮ็ด ใส่กับเครื่อง ฉีดยาครับ ถังน้ำ สองร้อยลิตร สั่งซื้อจาก ออนไลน์ มามาถังต่ำ เป็นถังต่ำ พันกว่าบาทครับรวมค่าส่งแล้วก็พันเจ็ดกว่า สั่งมาสามอันมาหอดอันหนึ่งเลยแบบฟ้าวเอาเลยไปเอาก่อน เอามาลองเบิ่ง เออ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนประกอบแล้วนะครับเนาะ